เฮ้ยเมื่อคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนอาจารย์อาจารย์เมื่อคืนอาจารย์นิมิตเห็นอะไรอ่ะ
เมื่อคืน
อาจารย์พูดมาเลยเห็นอะไรอาจารย์เห็นอะไรเมื่อคืน
เมื่อคืนมึงแดกเบียร์มาใช่ไหมเหม็นหึ่งเลย
โถอาจารย์อย่าติดอำดิโถมันก็ต้องมีบ้างให้เลือดลมมันสูบฉีด
โอเค
อาจารย์เอาดีๆนะ
อืม ภาพมา
เห็นอะไรแวบ
ภาพมา หลังรถ
ๆฮะ
ตู้ปลา
ฮะตู้ปลา
ห้องแอร์ ไอโฟน ก๋วยเตี๋ยว
อาจารย์
อะไร
อาจารย์เพ้อเลยเนี่ย ฮะโอ้โถเดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นน่ะเดี๋ยวก็ไม่ขลังหรอกเดี๋ยวคนไม่เชื่อหรอกว่าอาจารย์น่ะของจริง
เอาเหรอ
อาจารย์เอาพิธีจริงๆเลยดีกว่าอาจารย์เห็นอะไรหรืออะไรเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมีคนเนี่ยจะเข้ามาที่สำนักเราแล้ว
เพื่อนระแวง <laughs> ทีนี้เพื่อนเพื่อนเดินอยู่อย่างเงี้ย
ไปสิ
เชิญในสำนักก่อนครับ
แก แกแกมั่นใจเหรอแกจะมาทำของอ่ะฉันว่า เรากลับกันเถอะว่า
โอ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วจะกลัวอะไรถ้าไม่ช่วยเนี่ยมึงก็หุบปากเลยนะกูก็จะทำของใส่มึงด้วย
ที่กูเพื่อนมึงนะจะทำของใส่กูเหรอ
เออกูก็เพื่อนมึงเหมือนกันหุบปากก็ตามกูมา เร็ว
เชิญนั่งก่อน
อุ้ย อาจารย์สวัสดีจ้า
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จานไหนจานนั่งอยู่โน่น
อ๋ออ๋อ
อ๋อเหรอ
กูมีประคำสักเส้นไหม เอาล่ะถามก่อนเลย เกิดวันอะไร
วันยังค่ำค่ะ
เดือนอะไร
เดือนเพ็ญค่ะ
ปีอะไร
ปิรันย่าปิรันย่า
ไปออกไปตั้งคณะตลกซะไป
พอดีเพื่อนหนูเป็นคนอารมณ์ขันค่ะอารมณ์ขัน
วันเดือนปีเกิดมันวันอะไรวันจะคงมันจะค่ำอะไรเนี่ย
เอาดีๆสิ
อ่ะเมธาไม่ต้องไปถามให้มันมากความหรอก
อาจารย์เห็นอะไรบอกน้องมันไป
ฉันเห็นนะว่าแกอยากมาทำของใส่อีพนอ
อาจารย์คะ รู้ได้ยังไงคะ
ก็พูดตามบทมันนะ
โอ้โหแล้วก็มาเก็บให้เรียบร้อยอีกเลยนะ เดี๋ยวก็ไม่ขังหรอกอาจารย์โอ้โหเดี๋ยวมาตีด้วยนางกวัก
ไว้ใจเย็น
นี่เห็นในบาตรน้ำมนต์
ๆอ๋อโอเคหยอกๆจ้ะใจ โห ตายแล้ว
เป็นไงอาจารย์
แกเห็นไหม
อุ้ย
แกเห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นอะไร
ผู้ชายอ่ะหนูดูสิ
มันชื่อไอ้ตั๊กมันดูดีดูด่าอยู่กับ พนอมันดูมีความสุขมาก
นี่เหรอผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่แย่งคนรักหนูไป
ใช่
ใช่ค่ะ
มันชื่ออะไรนะ
อีพนอค่ะ
นอ ดูสิ มันมาอ่อยนี่เห็นไหมดูมันมองตามันมองตาไอ้ผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรนะ
ไอ้ตั๊กเนี่ยล่ะ และไอ้ตั๊กคนนี้เนี่ย มันกำลังเข้าใกล้ผู้หญิง
มันเดินเข้ามา
ยังไงต่อ
มันเดินเข้ามาแล้วมันก็เอามือของมันอะจับไปที่แก้มของพนอ แก้มแก้ม
แก้ม หลังจากนั้นเนี่ย
อีพนอทำเป็นอาย
อีพนอทำเป็นอาย
ทำเป็นอายสะบัดมือออกไป
ไป พนอก็เลยเลิกกระโปรงตัวเองขึ้นค่อยๆจับขึ้น
โชว์ขาแก่
ขาอ่อน
โชว์ขาอ่อนเฮ้ยไอ้ตั๊กมันทนดูไม่ได้มันบ้ากามมันเดินเข้ามา
ขาอ่อน
เดินเข้ามา
มันจับไปที่ขา
ปั๊บ
แล้วมันก็ลูบขาลงมาลูบลูบตรงมาตรงหน้าแข้ง
ไว้
อุ้ยมันเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
มันเลยดึง
ขนนักแข้งออกมา
ขนหน้าแข้งมาสี่ห้าเส้น แล้วก็มาเอามาใส่ที่มือแล้วก็เป่าอย่างสบายใจ เลยพนอมันเห็น
อีพนอมเห็น
มันเจ็บตัว
มันเจ็บตัว
มันเจ็บกระแข้งมันก็เลยโมโหตบไปที่ใบหน้าของไอ้ตั๊กหนึ่งที แล้วก็พูดว่าหยอกอะไรฉันอย่างนี้
อุ้ยอาจารย์
ทำไมคะ
นิ่มแกดูดิ
อะไรเนี่ย
อีพนออีพนอมันเต้นองค์เทพสามตาอ่อยผู้ชายอะ
ดูสิ
องค์เทพสามตาลำดวงใจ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วโอ้โหไอ้ตั๊กมันเห็นเทพสามตาเต้นสนุกไม่ทันนั้นเลยเต้นเพลงน้ำโม
ไอ้ตั๊กมัน เต้นน้ำมันเหรอ ไปค่ะ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมอย่าทักไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนวินไปสะใจโอ้โห
อ่ะอ่ะโอ้
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนิ่ม
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
นิ่ม
อ่ะ
ดูเพื่อนมันที่เพื่อนมันทำอะไรมั่ง
ดูสิอาจารย์
เพื่อนมันเหมือนมายืนเฉยๆอะ
อะไร
เพื่อนอีพนอ
เฮ้ยพนอ
ยืนเฉยอย่างเดียวเลย
ยืนดูสถานการณ์
นิ่มแกอย่าไปยอมนะลาพนอมันเต้นเทพสามตาอ่อยแกต้องซ้อมเต้นเพื่อไปอ่อยมัน
ตอบ ใช่
เทพสามตายืนเต้นเลยลูก
ไปเลย
ลุย
เออ
องค์เทพสามตาลำดวงใจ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 
ลุย ดีลูก
เดี๋ยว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 มึงไม่ได้เรียนรู้ท่าเต้นกูเลยเหรอ เพลงเขาดังจะตาย
อาจารย์ อาจารย์ไม่เกี่ยวกับเทพสามตาเขา แต่ แต่เขาเต้นน่ารักเซ็กซี่นะ
เออดูน่ารักดี เฮ้ยยังไงอีกอะ
อาจารย์กลัวลูกศิษย์จะเต้นดีกว่าตัดสินใจเต้นเทพสามตาอีกคน
องค์เทพสามตาลำดวงใจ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 
พอก่อน
ฮะ ไม่น่าเชื่อดู
ไอสัตว์กูดูแล้วมากูแน่ เฮ้ยอาจารย์ดูสิ
อาจารย์อาจารย์ดูสิว่าเพื่อนพนอมมันกลับบ้านไปยัง
สองคนหนูดูเลยนี่มาดูเลยพนอกับไอ้ตั๊กกำลังนัวเนียกันอยู่เกาะแข้งเกาะขาไอ้ตั๊กหอมแก้มพนอ
เห็นไหม อืม
พนอไม่ยอมหอมแก้มตั๊กกลับคืน
เพื่อนอีพนอโมโหเดินออกจากฉาก
เอาออกมาหาพ่อเหรอ
ออกไปสิเขาบอกอาจารย์ดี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 
ออกไปก่อน
ไอ้เหี้ย
ออกไปออกไปแล้วมันนึกขึ้นได้มันวิ่งกลับมา
กลับมา
แล้วสะดุดล้มสะดุดล้มสะดุดล้ม
ปึ๊บแล้วมันหันไปที่กล้องแล้วพูดว่างวดนี้กูไม่เอาตังค์
อะไรอะ
อะไรอะ
ฮะ
หนู
เอ้ย
หนู
นี่ดูยังไงก็ได้ฮะให้เพื่อนร่วมร่วมร่วมเฟรมด้วย
โอเค เดินเข้ามาเพื่อนก็มาแอบดู ทั้งตั๊กและพนอกำลังนัวเนียกันอยู่เพื่อนกำลังแอบดูกลัวตั๊กกับพนอจะเห็นเดินเข้าไปหลบที่ถุงปุ๋ยตรงนู้น เดินหลบถุงปุ๋ยแล้วก็เอาถุงปุ๋ยมาบังตัวเองให้มิดอย่าให้ใครเห็น
หาแกเห็น
แล้วก็นั่งอยู่งั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนกว่าเขาจะทำอะไรเสร็จ โอเค
โอ้โหช่วยกันดีแล้วเกิดได้เฮีย
แล้วก็โผล่ขึ้นมาแอดแล้วก็พูดออกมาว่าช่างแต่งหน้าอยู่ไหนช่างแต่งหน้าอยู่ไหน
อาจารย์ชอบชอบจ้า
อยู่นู่น
คือ
อาจารย์ชอบ
เขาชอบวิดีโอไปหาวิดีโอคอลไปหาช่างแต่งหน้า
ไปบอกเขาทำเฮียอะไรล่ะเขาไม่รู้
เสร็จปั๊บเรียบร้อยเฮ้ยอาจารย์ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะต้องทำพิธีช่วยน้องมัน
ได้
อาจารย์ช่วยเพื่อนหนูด้วยนะคะอาจารย์
ใช้หุ่นพยนต์
อุ้ยถ้าหุ่นพยนต์ไม่ว่าเป็นหุ่น
ไอ้หุ่นในวอนไอ้หุ่นในวอน
เกือบไม่ทันหุ่นพยนต์
ให้เจ้าได้สมหวัง
หนูเกิดวันอะไรนะ
วันยังค่ำค่ะ
วันยังค่ำ
โอเค
เอาวันยังค่ำมาวางนี่
ฟังข้ามมาเอานี่
แล้วเดือนน่ะ
เอ่อเดือนเพ็ญค่ะ
เดือนเดือนมาประกบนี่
เอางี้มึงมึงเป็นมึงเป็นพระอาจารย์เองเลยแล้วกัน
ไม่โมโหสิ
นั่นไงผัวเมียกันแน่ไม่ใช่ลูกศิษย์นะผัวเมีย
ประกบแล้วก็เสกทำคาถา
แล้วตักเองก็คิดว่า โอมเทพ โอมเทพ โอม
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมี
โอ๊ยไม่ใช่
อะไรโอมอะไรอะ
โอมเทพสามตาสิ
นั่งยังยังโปรโมทเพลงอยู่กันเนี่ย
เดี๋ยวมันหาย
เมื่อกี้เต้นไปสามสี่คนให้แล้ว
เดี๋ยวมันหายแล้วมันไม่มีงาน
เพลงก็ไม่หายตอนนี้มึงหายยังเนี่ย อ่ะประกบประกบเอาพันไว้อาจารย์ แล้วก็เสกไปด้วยอิสีตากะอิสาตากีอิสูตากูปาตาคาตาคาตานาอิสาตาโดอิสาตากีอิโสปาตาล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 า
สำนักนี้บันเทิงดีจังเลยอ่ะ
สาริกาลิ้นทองจะได้รักได้หลง
อ๋อ
อีสีตากู
พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพอได้ไงน้องสนุกอยู่
ไป อีสีตากะอีสาตาเกอีสีตาละกาตาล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 า
อุ้ย นี่ไงไอ้ตั๊กมันเริ่มแล้วดู มันเริ่มผลักพนอออกไป
เอาพนออกไป
แล้วมันก็เดินเข้ามา
เดินเข้ามาหาหนู
หนูจัดการเลยตอนนี้ชิงเลย เอาคนรักกลับขึ้นมา
ก็เดินกลับไปเธอเดินไปหา นั่นแหละโอกาสของเธอละพนอ
กูกูไม่ได้ล้างแล้ว ปล่อยนานแล้วเนี่ย
อยู่ในภวังค์อยู่
มึงต้องเป็นของกู ตัวมึง ใจมึง
ยอม
ยอม หนูยังพูดไม่จบค่ะ มึงต้องเป็นของกู ตัวมึง ใจมึง กูต้องครอบครองแต่เพียงผู้เดียว
เมมเมมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมมคนละเรื่อง ที่หยดพ่อผมสิ อันนี้พนอ
พนอพนอ
พนอพนอ
โอ้
ฮะ
โอ้
เสียงอะไรเนี่ย
โอ้
ใครโดนของ
โอ้ยไอ้เหี้ยแอบขนาดนี้ยังมาเหยียบได้นะมึงเนี่ย
หนังเรื่องใหม่
โอเค
นะฮะพนอน้องมิมเล่นด้วยนะครับอ่ะบอกฝากท่านผู้ชมคนดูไปชมกันได้เลยแล้วก็นี่มาคู่กันเลย นะครับพัชชาด้วยสองคนเลยอ่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องพนอนะคะฉายวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
น่ากลัว
อ๋อนี่มีมีน้องน้ำตาลอีกใช่ไหมนักแสดงมีน้ำตาล
ใช่
ต้องไปดู
คุณเชอปราง
พี่เชอปาง
อ๋อ พ่อ
ชอบน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล
เวลากินก๋วยเตี๋ยวก็ชอบใส่
ติดหวาน
น้ำตาล
น้ำปลากินเค็ม พนอ
คือพนอเนี่ยทุกท่านต้องไปดูถึงไม่ต้องบอกอะ ทุกท่านก็ไปดูแล้วเพราะได้ความไว้เนื้อเชื่อใจจากคนไทยมานานนมแล้วกับ
จริงน้องแจ๊ด
พนอขับโจ๊กเนี่ยพนอขับโจ๊กเนี่ย
งางางาไอ้นั่นขนอ
ไอ้นั่นขนอครับโจ๊ก
ขนอไอ้บ้าเดี๋ยวหนังเขาเสียหายหมด
สามขวดจัดให้ตลกแบบนี้
ของอย่างเงี้ยไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะ
ห้ามลบหลู่เพราะว่ามันมองมันมองไม่เห็นแล้ว
อ่า ถูกต้อง
เป็นเป็นหนังนะอ่าอะไรนะ
ห้ามลบหลู่ห้ามลบหลู่
อ่าห้ามลบหลู่ห้ามลบบุรีเมาวะเนี่ยเฮีย
ในฐานะที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันนี้และได้เล่นหนังเรื่องนี้ด้วยคิดว่าไสยศาสตร์หรือว่าพวกนี้ที่เราไปถ่ายๆมามันมันพอจะมีจุดจริงไหม เชื่อเรื่องพวกนี้ไหมเอาก่อน
จริงๆหนูเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะอย่างห้องเนี้ยต้องมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
บางคนไม่เชื่อไงบางคนไม่เชื่อว่าไสยศาสตร์มีจริงไหมโทษนะครับ
ครับครับ
อาจารย์เบียร์คิดว่ายังไงครับอาจารย์เบียร์ครับ
อาจารย์
อาจารย์นั่งเลยอาจารย์เบียร์ครับ
อาจารย์ฮะผมเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านผมทำไงดีฮะ
ธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันยากธรรมะแปลว่าอะไรใครไม่ทราบแต่ธรรมะมีทุกที่ทุกทาง สวัสดีส่วนแพรรี่เองเนี่ยนะก็คือ
ทำไมเป็นหลายคน
อาจารย์เบียร์คู่แข่งอาจารย์เบียร์ไหม
โอ้อาจารย์เบียร์อยากถ่ายรูปมานานแล้ว
ได้
มาอาจารย์พัชชาคนตื่น
คนตื่นทำอ่ะไปชมกันนะฮะภาพยนตร์เรื่องพนอวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทุกโรงภาพยนตร์หรือในโรงภาพยนตร์ไปชมกันได้เลยน้องทั้งสองท่านเล่นด้วยน้องมิมน้องพัชชาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาสนุกสนานกันในวันนี้ครับ
แล้วฝากด้วยปลายปีหน้าหลวงพี่แจ๊ส นี่
มาอีกแล้ว
โอ้โหรอบนี้มีเหาะกลางอากาศเลยสนุกไปดูกัน
แค่แค่หลวงพี่เดินจะไม่ค่อยมีใครดูเลยมึง แค่กูเหาะเลยเหรอ
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ